ก็สวัสดีครับ ผม jam aromdee นะครับ จากสวนราชินี ก็เนิ่นนานเหินห่างกันมานานนะครับสำหรับการทำคลิปเกี่ยวกับสมุนไพร ครับมัวแต่ไปทำผึ้งทำอะไรครับที่เห็นนี่สั้นๆนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะฮะคนที่เป็นโรคไตต้องฟอกไตก็ แนะนำกันนะครับโรคอื่นๆก็มีเยอะแยะนะครับโรคนิ่วโรคอะไรแต่ขอเน้นโรคไตก่อนครับเพราะว่ามันเป็นโรคที่ต้องใช้เงิน อาทิตย์ละ 2,000 2,000 มันก็ไม่ไหวครับอันนี้ก็คือหญ้าพันงูขาวนะครับ หญ้าพันงูขาวครับเน้นเลยครับหญ้าพันงูขาว เอาไปสับแล้วตากแดด นี่ครับ แล้วก็ตากแดดให้สนิทนะครับถ้าไม่สนิทแล้วเก็บแล้วจะเป็นเชื้อรา เอาไปตากแดดให้สนิทให้แห้งสนิทนะครับแล้วก็เอาไปต้มดื่มแทนน้ำนะครับวิธีการต้มก็คือ เอาสมุนไพรทั้ง5เลยนะครับต้นดอกใบรากด้วยก็ได้แต่ถ้ารากมัน เปื้อนดินเยอะก็อย่าไปเอามันครับเอาแค่ ทั้ง4ก็คือทุกส่วนของรากของต้น นะครับของต้นพันงูขาวนะครับ เอาไปสับตากแดดให้แห้งสนิทแล้วก็ 10-20 กรัม ครับต่อน้ำ3แก้วต้ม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 ประมาณ15 นาทีครับเอาไว้ดื่มแทนน้ำครับดื่มไปเรื่อยๆครับดื่มไปเรื่อยๆมันมีคนบอกว่าเอ้ยมันหายหรืออันนี้ถือว่าก็ต้องเราก็ต้องคุยกันว่ามันเป็นเรื่องราวการจดบันทึกของคนโบราณนะครับเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะจดมาจะอะไรมาเนี่ยคนโบราณสมัยก่อนเขาใช้แล้วหายกันมาอยู่แล้วครับ แต่บอกว่าไม่มีงานวิจัยถามว่าหมอทำไมมันไม่วิจัย ต้องไปด่าหมออย่างนั้นครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่ายาผีบอกยาจดบันทึกกันมาแต่โบราณสมัยก่อนก็ต้องอย่างนี้แหละครับอันไหนดีหมอก็ขโมยงานไปหมดเขาถึงไม่ค่อยยอมบอกกัน อันนี้ครับต้นพันงูขาวครับเป็นแบบนี้อย่าลืมครับคนที่เป็นโรคไตโรคอื่นครับโรคนิ่วโรคขับปัสสาวะอะไรใช้ได้หมดนะครับแต่วันนี้เน้นเป็นโรคไตครับ นี่ครับดอกมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยว นี่ครับบางคนอาจจะเรียกว่าหญ้าควายงูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไร ก็ตัวเดียวกันนะครับก็ผมปลูกคนไว้เยอะนะครับยาวไปทางนู้นเลยค่ะ นู่น <laughs> นะฝั่งนี้ทั้งหมดเลยฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ปลอดสารพิษสังเกตไหมฮะ เราจะปลูกสมุนไพร ครับก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้จริงๆมันจบแล้วแค่ผมบอกว่าคนเป็นโรคไตเอาแห้งๆเนี่ยแหละครับ ไปต้มดื่ม 10-20 กรัม ครับ ต้มน้ำ3แก้ว แล้วก็ดื่มแทนน้ำดื่มไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปวัดค่าไตเอา ครับผมมันจบแค่คลิปนี้จริง30 วิ ก็สามารถที่จะ ปิดไปได้แล้วครับแต่ก็อย่างว่าทางนั้นมันก็สั้นเกินไปเนาะ <laughs> ก็เลยโม้กันไปเรื่อยๆให้ดูครับนี่แหละครับนี่คือการปลูกจริงๆฮะปลูกมันไปแล้วมีอยู่ฝั่งเดียวครับฝั่งนี้ไม่ได้ปลูกฝั่งนี้จะถางเอาไว้ฝั่งนี้มันจะเป็นสมุนไพรอีกตัวนึงแต่ ตอนนี้หญ้ามันรกกันเลยนะครับแต่ฝั่งนี้ก็คือ หญ้าพันงูขาวเกือบ 100% ครับ เนี่ยฮะ ของแท้ครับหญ้าพันงูขาว เนี่ยครับปลูกกันไว้เต็มไปหมด ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆฮึบ เนี่ยฮะ คือผมจะตัดแล้วไง ผมจะตัดจะเก็บแล้วก็เลยมาถ่ายเก็บไว้ให้ดูว่าเนี่ยของเรามีจริงๆเป็นแบบนี้ นี่แหละครับปลอดสารพิษครับปลอดสารพิษเพราะเราไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่มันนะ เนาะไอ้หลังๆก็เหมือนจะเยินเยอะก็ไม่เป็นไรครับปิดไป จะถ่ายให้ดูครับเนี่ยฮะ คือตัดออกมาแล้วโอ๊ยเดี๋ยวนะ ก็คือเวลาตัดมันต้องสางหญ้าออกก่อนไงฮะ นะครับหญ้าพันงูขาวมันก็จะเป็นลักษณะใบลักษณะแบบนี้นะฮะ ถ้าพันงูเขียวก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งจะออกดอกสีฟ้าๆนะ แต่อันนี้พันงูขาวครับ เนาะของเขาเรียกว่าหญ้าควายงูครับเดินไปติดกางเกงไปเยอะแยะก็ไม่ว่ากันอย่างนั้นแหละลักษณะเดียวกันครับ คนเป็นโรคไตนะถ้ามันหมดหนทางถามว่าคุณฟอกไตไม่ไหวแล้วครับเดือนละ2อาทิตย์ละ 2,000 เพื่อนผมก็เป็นครับอาทิตย์ละ 2,000 2,000 2,000 มันจะเอาตังค์ที่ไหนไปฟอกแล้วคนยากคนจน มันอาจจะเป็นหนทางมันเป็นยาผีบอกยาโบราณโบราณ ครับไม่ต้องไปสนใจงานวิจัยแล้วครับเขาใช้กันมาก่อนที่หมอพวกนั้นจะเกิดอีก <laughs> เนี่ย เนาะ เอาทั้งต้นเลยครับสับตากแดดครับไม่ต้องไปบดแล้วครับเพราะว่าถ้าบดเนี่ยมันก็กรองยากถ้าบดนี้กรองยากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตับเป็ด เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าสับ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 ตากให้แห้งสนิทครับมัดใส่ถุงเก็บไว้ คือ10-20 กรัมมันก็ประมาณ1กำมือนั่นแหละครับ เดี๋ยวนะ1กำมือของเราประมาณเนี้ยแล้วก็น้ำ3แก้วครับต้มไป15 นาที ก็พอให้เย็นก็ดื่มแทนน้ำได้ครับถ้ามันยังนั่นจัดก็เฟื่อนๆนิดๆไม่เป็นไรครับ รสชาติตรงนี้ใช้ได้เนาะ โอเคครับไม่ได้เย็นเยอะอะไรครับเพราะว่ามันจบไปตั้งแต่30 วินาทีแรกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ถ่ายให้ดูครับว่าของเรามีเยอะจริงๆเพราะว่ามันมีเป็นสมุนไพรที่คนไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นะทั้งที่มันเหมือนกับว่าเป็นยาวิเศษยาอะไรประมาณนี้ ผมยกให้มันเป็นยาคดีว่าอายุวัฒนะได้เลยนะเพราะมันคุมได้หลายโรคแต่ที่ผมบอกเน้นโรคไตเพราะว่าค่าโรคไตเนี่ย คุณเป็นแล้วคุณจะรู้เลยครับว่าเดือนละอาทิตย์ละ 2,000 ฟอกไตเนี่ย มันกินเงินคุณไปทั้งครอบครัวเลยนะ มันกินเงินคุณไปหมดจริงๆผมก็เลยมาเน้นว่าเนี่ยยาพวกเนี้ย ให้เอาไปหามาต้มกินซะ ครับผมหว่านไว้เต็มหมดแล้ว <laughs> โอเคเนาะมันจะเยินเยอะไปแต่ผมก็บอกแล้วใครที่ฟังแล้วโอ้มันเยินเยอะก็ปิดไปเถอะครับเพราะว่าผม บอกไว้ตั้งแต่หัวคลิปแล้วว่า20 กรัม 10 กรัม 20 กรัมน้ำ3แก้วต้มกินแก้โรคไตครับโอเคผม jam aromdee จากสวนราชินีสวัสดีครับ